พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เหตุการณ์เกิดอย่างนี้เหตุเกิดอย่างนี้ผลก็ต้องได้อย่างนั้น ชัดเจนนะเหตุเกิดอย่างนี้ผลต้องเกิดอย่างนั้น นี่คือกรรมฐาน สามารถจะรู้เหตุการณ์ของตนได้ แต่พระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้รำลึกเหตุการณ์ ว่าฉันเป็นผัวใครเมียใคร อย่าเท้าความหลังแต่ประการใดมันจะเสียผลงานในปัจจุบันนี้ นี่ข้อคิด
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง